กำลังมองหา game pass กันอยู่หรือเปล่า แนะนำ Starbucks Stone Gift Game Pass ราคาถูก ส่งไว Robux กลุ่ม เข้ากลุ่ม สิบห้า วันสั่งซื้อได้ทันที ไก่เทพหลากหลายใน Roblox มีให้เลือกมากมาย เข้าไปดูในเว็บได้เลย และมีบริการฟาร์มเกมต่างๆ มากมาย เกมดังหลากหลายเกม ลิงก์อยู่ใต้ description จัดไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ อยู่กับเกมอ่า Anime Eternal นะครับผมก็เป็นเกมแนว Simulator นะครับที่อัปเดตไวนะ เกมค่อนข้างลื่นนะครับ เล่นได้เรื่อยๆเอ่อจุดที่ผมชอบเกมนี้แล้วก็มาเล่นน่ะก็มีหลายปัจจัยนะครับ คนอ่าหลักๆเลยคนในดิสเล่นเยอะมากนะครับ คนในดิสเล่นเยอะมาก ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นบวกรีวิวไปในตัวเลยนะครับ เพราะว่า น้องๆหลายคนบอกพี่อ่าผมเล่นเกมเนี้ยนะครับ เล่นตามพี่แล้วนะครับ แล้วมันข้ามด่านยังไงนะครับ แล้วทำยังไงถึงจะเก่งนะครับ ก็ ก็ง่ายๆเลยครับ น้องเริ่มต้นมาใช่ไหมครับ น้องวิธีการข้ามด่านนะครับ คือน้องต้องหากุญแจนะครับหกดอกในการข้ามด่านนะต้องใช้หกดอกเห็นป่ะแต่ละด่านเนี่ย key สิบสี่ key สิบสองนะครับแต่ละด่านกุญแจหาจากไหนครับ น้องเห็นแผ่นนี้ไหมครับ quest แผ่นกระดานนะครับ มีทุกด่านนะครับ quest จะอยู่อย่างนี้นะครับ ผมก็จะอยู่แถวๆจุดเริ่มต้นนะครับ เราเดินมาปุ๊บ มันก็จะบอกว่าให้เราฆ่าตัวละครตัวนี้กุลิลินนะครับ เราจะได้กุญแจนะครับฆ่า สามสิบ ตัวได้กุญแจได้ของรางวัลฆ่า ยี่สิบห้า ตัวนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ทุกด่านนะครับ เมื่อเราฆ่านะครับ เราก็เดินไปตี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 นะครับ เมื่อเราตีเสร็จแล้วเราได้คุณอ่า เราตีครบแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาส่ง quest นะครับนี่มาส่ง quest ถ้าส่งครบปุ๊บจะได้กุญแจ เมื่อได้กุญแจครบนะครับ เราก็สามารถกดที่ warp warp ไปด่านถัดไปได้ อย่างเช่นอ่ะตอนนี้ผมอยู่ด่านนี้นะครับอ่ะผมก็อ่าอ่ะผมรับ quest หมดแล้วนะครับ ตีสามสิบตัวตีเสร็จแล้วนะครับ เหลือกรนะครับเห็นป่ะ ผมรับเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะมีกุญแจหนึ่งดอกพอดีผมกดปิดไว้ ตอนนี้ได้กุญแจหนึ่งดอกแล้วนะครับ แล้วก็อ่าต่อมาก็ตีกรยี่สิบห้าตัวนะครับ แต่ผมยังตีไม่ไหวนะครับ ตีตีไหวแหละ แต่ขี้เกียจตีนะครับขี้เกียจตี ก็ผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อนนะ มันจะคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่า เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการเล่นไวๆแบบโปรนะครับผมก็เล่นยังไงให้โหดนะ ไอ ดี ผมนี่เป็นสายฟรีนะครับ เล่นมาได้ อ่า ผมเล่นมาได้ ดูตรงนี้ นะครับ ดูตรงนี้ อ่า ผมเล่นมาได้อยู่ไหนนะ อ่ เนี่ยผมเล่นได้มาได้สิบสามชั่วโมงนะครับ ประมาณครึ่งวันนะครับ ครึ่งวันตอนนี้ก็อยู่ที่ อ่า rebirth สี่สิบแปดนะครับ อยู่ด่าน ด่านไหนอะด่านสิบ นะครับด่านสิบ ยังไงเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเล่นไวๆนะครับ ที่แบบเอ้ยพี่ผมเป็นมือใหม่เหมือนพี่เลย แล้วก็ผมเป็นสายฟรีแบบพี่อ่ะอ่าทำยังไงถึงจะไวนะครับ เดี๋ยวผมสอนตรงอ่าอ่าคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็มาแนะนำรีวิวก่อน อ่าอันนี้ก็ทำ quest นะครับ อย่างที่ผมบอกตีมอนให้ครบนะครับ อ่าตีมอนครบแล้วเห็นไหมก็จะขึ้นว่า ready นะครับ ให้น้องเอามาส่งนะครับ ส่ง ปุ๊บนะครับ ส่งปั๊บก็ก็จะได้กุญแจเห็นไหมครับพอน้องทำครบแล้วนะครับ น้องก็สามารถไปด่านถัดไปได้ นี่คือวิธีการข้ามด่านนะครับ สองน้องครับ เวลาน้องเล่นนะครับ น้องว่าเอ๊ะทำไมตีแล้วมันเริ่มฟาร์มช้า มันไม่เก่งเก่งช้านะครับ เกมนี้มีระบบ rebirth นะครับ rebirth คืออะไรครับ rebirth คือการอ่า re rank นะครับทำให้ rank เพิ่มมากขึ้นนะครับหนึ่ง rank แต่ อี เอ็กซ์ พี จะได้เพิ่มเอ้ยจะได้ Energy เพิ่มขึ้นสองเท่านะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เอออย่าลืมมา rebirth กันด้วยนะครับ น้องเวลา rebirth เสร็จแล้วอ่ะน้องก็สามารถไปฟาร์มที่อื่นได้นะ เพราะว่าเกมนี้ rebirth ไม่รีตังนะ ตอน rebirth สมมติว่าถ้าเป็นผมผม rebirth เสร็จแล้วปุ๊บเฮ้ยผมตีมอนไม่ไหวนะครับ ตีอะไรไม่ไหวทำไงครับพี่ผมก็ยืมไปสุ่มไข่ครับ เพราะว่าตังมันยังเหลืออยู่แล้ว ผมก็ไปสุ่มไข่ด่าน ด่านล่าสุดที่ผมอยู่นะครับ เนี่ย สมมติผม rebirth ผมก็มายืนสุ่มตรงนี้นะครับ เพราะว่าตังมันไม่โดน rebirth ไปด้วย เกมดีอย่างตรงที่ตังมันไม่รีครับมันรีแต่พลังครับ แล้วเราก็มายืนเนี่ย เปิดไข่สักประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็ได้พลังคืนมาแล้วครับ ได้พลังคืนมาแล้ว เอ่อ ตรงนี้ก็สามารถทำให้น้องอ่า เล่นได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะก็คือระบบเรื่องอ่า การอ่าสุ่มนะครับ การสุ่มค่อนข้างนะครับ น้องๆหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าอ่าอันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือ teleport มาที่ Dungeon Hub นะครับ ก็คือศูนย์กลางนะครับ ก็จะมีบอร์ดนะมีบอร์ด มีห้อง dungeon นะครับ แนะนำว่าลองไปดูเซิร์ฟปกตินะครับ เซิร์ฟปกติเผื่อจะมีคนลงนะครับ เนี่ยเผื่อมีคนลงแล้วก็ไปลงเซิร์ฟปกตินะ เราลงเนี่ยเรายืนเฉยๆก็ได้ครับ เพราะว่าคนตีอ่ะนะครับ เราก็ได้ของได้ของได้ตังค์ได้ อี พี ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ น้องเดินไม่ทันก็ปล่อยเขาปล่อยเขาแบกน้องไปนะครับ ที่เซิร์ฟปกติจะมีคนลงกันเรื่อยๆแหละ น้องก็ไปลงครับไอเนี้ยลงหนึ่งนะครับ ได้อ่า achievement นะครับสองได้ของรางวัลเยอะมากเลยเห็นปะ ได้ของรางวัลเยอะ นี่ ก็แนะนำว่าอย่าไปเล่นคนเดียวนะครับ หาเพื่อนเล่นนะครับ ยิ่งอ่าเดี๋ยวผมจะหาเวลา live stream บ่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ขอฟาร์มก่อนนะครับ ให้เก่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังแบกใครไม่ไหวนะ เออ ยังแบกใครไม่ไหว ขอเวลาฟูมฟักสักสองสามวันนะครับ เดี๋ยวอ่าจะขึ้นมาพังงานน่าจะน่าจะน่าจะวันพุธพฤหัสนะจะเริ่มมา live stream เกมนี้นะครับเออแบกคนดูฟาร์มดงฟาร์มดันอะไรเงี้ยก็เล่นไปเรื่อยนะ เนี่ยมันก็ อ่าอันนี้คือระบบ dungeon นะครับ ระบบ dungeon ระบบ dungeon นี้ก็คือถ้าเราลงเสร็จเราจะได้ของรางวัลได้ achievement ได้อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็แนะนำหาคนแบกนะครับ หาคนแบก มันช่วยให้น้องเล่นได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าเรื่อง dungeon เสร็จแล้วเดี๋ยวไปที่ hub ต่อนะครับ ไปที่ hub ต่อสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยที่ผมไม่มีตังค์เนี่ย พี่ทำยังไงอ่ะคือน้องมันลงมันลงนะครับ ก็แป๊บเดียวก็ได้ได้ตังค์หลักหนึ่ง trillion แล้วนะครับเนี่ยหนึ่งทีอ่ะที่ลงในแมกับอ่าคนในไลฟ์อ่ะนะครับ มันแป๊บเดียวไปก็ได้ตังค์แล้วเป็นผู้เล่นใหม่นะแป๊บเดียวพี่เลเวลร้อยกว่า แล้วก็มีตังค์หนึ่ง trillion แล้วก็ผมทำไมถึงพี่ถึงพูดถึงเรื่องตังค์ผมจะแนะนำนะครับว่าตังค์มันสามารถเอาไปอัพ stack ที่อ่าที่ dungeon ได้อ้อแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ ลืมอธิบายเลยนะครับ อ่า จบแล้ว อ่า เราได้ตังค์มาใช่ไหมครับ แล้วก็ตังค์มาตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือระบบอัปเกรดนะครับ เราก็อัปเกรดไปเลยนะครับ อย่างละอ่า อย่างนี้อย่างหน่อยผมแนะนำนะครับสำคัญสำคัญก็จะมีอ่า energy อันนี้สำคัญมากนะครับ energy เงินนะครับ energy เงินสองอะไรเนี้ยสำคัญมากนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเลยครับ อ่า อี เอ็กซ์ พี อันนี้สำคัญสุดๆนะครับสำหรับคนที่แบกอ่าหาคนแบกนะครับ ดันปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันขึ้นช้าจังอย่าลืมมาอัพ อี เอ็กซ์ พี นะ เวลาน้องเกาะเขาอ่ะน้องจะได้ อี พี เต็มๆเออ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นระบบ stack นะครับ ระบบ stack อ่าแป๊บนึงเดี๋ยวกลับก่อน โอเค ก็อันนี้ระบบ quest ไม่มีอะไร ก็จะเป็นอ้อ reward นะครับ อย่าลืมเลือกอย่าลืมมารับ reward ด้วยนะครับ ของรางวัลไอ้ตัวนี้ทำให้เราเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะมีตั๋วฟรีนะครับ มีตั๋วฟรีให้ใส่โค้ดขออนุญาตไม่แปะโค้ดนะครับ เพราะว่าโค้ดเกมนี้มีตั้ง ยี่สิบ กว่าโค้ดนะ มันค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าให้ผมแปะนี่บอกได้คำเดียวว่าขี้แตกนะครับ โค้ดมันเยอะมากยังไงก็ลองไป search ดูนะครับในอ่าอ่าใน Google ดูก็มีนะครับ หรือว่าเข้า Discord ก็ได้นะครับ เข้า Discord ก็ได้ไอเขาเรียกไงนะ ก็ อ่ามันจะมีแจกอยู่ใน Discord โอเค ตอนนี้เรามาถึงตรงอ่าข้ามด่านนะครับ Rebirth นะครับทำให้เก่งขึ้นแล้วก็มีจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ stack นะครับ เกมนี้เลเวลมันได้ stack นะครับ เอามาอัพได้ เอามาอัพได้ อัพอันแรกบวก damage นะครับ ฟันแรงขึ้น อัพอันสองบวก energy ฟาร์มฟาร์ม energy ได้ดี อ่า เร็วขึ้น อันนี้สามนะครับ ได้เงิน อันนี้สี่คือ อ่า star lucky star lucky คืออะไรครับ เปิดไข่ครับ lucky เพิ่มโอกาสการเปิดไข่ได้ตัวละครที่ดีมากยิ่งขึ้น อ่า มันก็จะมีอยู่สามอ่าสี่อย่างนะครับสี่อย่าง เออ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าไอ้พวกเนี้ยมันสามารถปลดแล้วก็เอาของมาสุ่มได้นะครับ สุ่มได้ เวลา rebirth ว่างๆก็มายืนสุ่มนะ แนะนำก็ไล่สุ่มไปเลยนะครับ ไล่สุ่มทุกด่าน หลายได้หลายด่าน หลายด่านมีของค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามนะครับ อ่า อ่าพยายามหาข้อมูลก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปสอนว่าด่านหนึ่งมีจุดไหนบ้างด่านสองมีจุดไหนบ้างด่านสามมีจุดไหนไล่ไปนะครับอ่าไล่ไปอัพสักสิบด่านนะครับสักสิบด่านแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งหลังเดี๋ยวค่อยมาทำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมอยากจะแนะนำผู้เล่นใหม่นะเพราะว่า ใครเล่นเก่งแล้วคงไม่มาดูคลิปพี่หรอกนะเพราะว่าคลิปนี้แนะนำผู้เล่นใหม่เพราะผู้เล่นใหม่ที่มาดูผม live stream อ่ะค่อนข้างถามเยอะมากนะครับทำยังไงทำไงให้เก่งนะครับไอ้นี่ทำยังไงอะไรยังไงนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยเจอกัน live stream นะครับน่าจะเริ่มวัน พุธพฤหัสนี้แหละครับผมขอเวลาฟาร์มสักสองสามวันนะครับให้ตัวละครมันเก่งหน่อยจะได้แบกคนดูได้อ่ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันรักนะจุ๊บๆสวัสดีครับ